สวัสดีค่ะ หลังจากเมื่อคืนนะคะ ฝนตกหนักมากมากเลย มากถึงมากที่สุด แล้วก็มาทักทายกันยามเช้าเหมือนเดิมนะคะ อากาศสดชื่นดีมากเลย แล้วก็มาดูไม้กัน แล้วก็มาดูเจ้าตัวหอยนะ นี่มากิน มากินใบไม้เรา เก็บยังไงก็ไม่หมดเนาะ เก็บไม่หมด เนี่ยมากินแบบเนี้ย เลยอย่างนี้เลย ก็มาส่องดูไม้ มาส่องดูไม้ทุกวันตอนเช้าน่ะ กินกาแฟแล้วก็ดูต้นไม้ วันนี้กินกาแฟเมนูใหม่ แต่คนเดิมทำ อือหือ ตัวนี้ยังไม่ปล่อยเลยเสน่ห์จันทร์ เพราะว่าเขาเพิ่งจะฟื้นนะ เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ตอนแรก เหมือนเขาเป็นสนิมน่ะ ตัวนี้วาสนาอะไรนะเสน่ห์จันทร์สำริดเนาะ อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาว ใบใหม่ออกมาสวยมาก ไม่ได้แต่งสีเนาะ เราไม่ได้แต่งสีเนาะเขาออกแบบเนี้ย สวยอะใบใหม่ออกมาสวย อันนี้แลกไม้กันนะน้องเขา น้องมะเหมี่ยว แลกกับ เอ่อบอนสี แลกกับบอนสีที่มีชื่อว่าหนุมานออกศึก ไปเราไปเปิดตู้กัน แล้วก็ดูไม้ไปด้วยทำอะไรอะทำอะไรลูก หาอะไรตะครุบต้นไม้แม่พังหมดปะไปไปเดินเดินเดิน เดินเดินค่อยๆเดินมา อืม ก็จะวนเวียนอยู่เงี้ยค่ะ ทั้งวันไม่ได้ไปไหนนะเมื่อวานนี้มีเพื่อนในกลุ่ม มาเยี่ยมเยี่ยมที่สวน นี่ เห็นนะหนอนนะนี่ มันแอบกินนะ คืนหนึ่งนะหนอนตัวนี้หนอนดำ ดูดิ กินใบหมดเลย โอ้ยตายตายตาย ไม่เหลือ เอาไว้นอก เลี้ยงไม้นอกตู้ก็จะประมาณนี้แหละ จะมีผีเสื้อมีหนอนมีอะไรมาเกาะกินเป็นศัตรูของพืชเรา ถ้าอยู่นอกตู้นะ มันมีหอยมีหนอนมีแมลง มากิน ต้องคอยเช็ค ถ้าบางทีกินแค่คืนเดียว หายตื่นเช้ามามาดู หายเกลี้ยงเนี่ย ไม่เหลือ สดชื่นแล้วเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้คอตก นี่สดชื่นละ สวยนะ สวยนะ ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อวาน เป็นไม้ เป็นไม้เก่าที่เราไม่ทราบชื่อ ไม่รู้ชื่ออะไรแต่สวยๆอยู่ ใครทราบบอกหน่อยนะคะ ใครพอจะรู้บอกหน่อย สวยแล้วเมื่อวานนี้ก็คอตกตก ฝนคืนเดียวนะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ น้ำธรรมชาติน้ำฝนเขาก็มี สารอาหารนะ อืม บางทีน้ำเราใช้น้ำ ประปามันก็มีคลอรีน แต่อุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจ อุ้ย เจอ งู เห็นไหมอ่ะ อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ เห็นไหม เราก็ก้มๆ ส่องส่องอยู่อ่ะตัวเบกเอฟเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะเพื่อน ตาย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  งูอะไรอ่ะ ฮะ เห็นไหมนั่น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  มันก็จ้องมองเราอยู่เหมือนกัน มันก็มองเราอยู่ งูอะไรไม่รู้อ่ะ เห็นไหม ตาย งูเห่าเปล่า ตายหรือสิงดงไม่รู้ ขอพักแคปแคปไปก่อนนะคะแคปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจัดการมันก่อนโอเคค่ะตกใจหมดเลย